นายอนุชาบุรพชัยศรีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงสถานะการลงทะเบียนของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่าการประกาศผลสถานะการลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สัปดาห์ที่สองเป็นข้อมูลผู้ที่ลงทะเบียนในระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบห้า กันยายนนี้พบว่าเมื่อตรวจสอบข้อมูลกับกรมการปกครองพบว่ามีผู้ผ่านการตรวจสอบข้อมูลจำนวนกว่า สี่ล้านห้าแสน ราย ซึ่งจะประกาศผลการตรวจสอบคุณสมบัติในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนผู้ที่สถานะการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์ สามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ณที่ว่าการอำเภอหรือสำนักงานเขตและสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ สามารถติดต่อขอแก้ไขข้อมูลที่หน่วยงานรับลงทะเบียนใดก็ได้ โดยจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายในวันพฤหัสบดีที่ สาม พฤศจิกายนนี้ ทั้งนี้รัฐบาลต้องการช่วยเหลือประชาชนแบบพุ่งเป้า โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย เพื่อดูแลบรรเทาค่าใช้จ่ายแก่ประชาชนทุกคนที่ได้รับผลกระทบ ด้านนางสาวทิพานันท์สิริชนะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงความคืบหน้าพระราชกฤษฎีกากำหนดให้การประกอบธุรกิจทางการเงินบางประเภท อยู่ภายใต้บังคับของพระราชบัญญัติธุรกิจสถาบันการเงิน พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งอยู่ระหว่างการนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีพิจารณา ส่วนประเด็นหนี้บัตรเครดิตพบว่า ณ วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลูกหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล จำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ได้รับการลดดอกเบี้ยผ่านคลินิกแก้หนี้ขณะที่ธนาคารออมสินมีโครงการบ้านดีหนี้เบา รวมหนี้ระหว่างสินเชื่อเพื่ออยู่อาศัย และสินเชื่อรายย่อยประเภทอื่นๆ โดยใช้ประโยชน์จากที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันเงินกู้ไม่เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินหลักประกัน และธนาคารแห่งประเทศไทยได้มีมาตรการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ระยะยาว ช่วยเหลือลูกหนี้ สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น ล้านบัญชี คิดเป็นเกือบ สามล้านล้านบาททั้งนี้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือน ด้วยการขับเคลื่อนมาตรการแก้ปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมในแต่ละกลุ่มของลูกหนี้ และพร้อมดำเนินการต่อไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้หลุดพ้นจากปัญหาหนี้สินให้ได้มากที่สุด
รัฐบาลก็ได้เร่งแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือน เพื่อดูแลให้พี่น้องประชาชนได้มีชีวิตที่มีคุณภาพ ลดภาระหนี้สินด้วยการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรมในแต่ละกลุ่มของลูกหนี้ที่เป็นประชาชนรายย่อย ซึ่งรัฐบาลค่ะก็พร้อมที่จะดำเนินการต่อไปอย่างเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนออกจากปัญหาหนี้สินให้ได้มากที่สุดและเร็วที่สุด
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการทบทวนโครงสร้างอัตราดอกเบี้ย มาตรการคุ้มครองลูกหนี้ ธนาคารแห่งประเทศไทย อยู่ระหว่างการศึกษาแนวทาง และกลไกสนับสนุนการคิดอัตราดอกเบี้ย ที่สะท้อนความเสี่ยงของลูกหนี้อย่างแท้จริง เพื่อลดการกู้เงินนอกระบบ รวมถึงการแก้ไขการเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ถูกระบบ คาดว่าจะเปิดดำเนินการได้ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ผลิตนาถขวัญแสนสุข รายงาน